สวัสดีครับ วันนี้ episode 3 นะครับ Future Simple Tense จากข่าวเศรษฐกิจกันนะครับ มาฟังประโยคจากข่าวเนาะ The central bank will raise interest rates again next quarter. ธนาคารกลางจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในไตรมาสหน้านะครับ คำสำคัญคือคำว่า will raise เนาะ นี่คือโครงสร้างของ Future Simple นะครับ ก็คือมี will บวกกริยาช่องที่ 1 เนี่ย หันก่อ ก็ใช้เมื่อพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือการคาดการณ์ หรือแผนที่ยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ และสังเกตคำว่า next quarter เนี่ย มันเป็นตัวบอกเรื่องของอนาคตเลยนะครับ หันก่อ ง่ายก่อ ถ้าเปิดตาราง 12 tense ที่แจกไปแล้วนะครับ Future Simple จะอยู่ในช่องที่เขียนว่า subject บวก will บวก verb ช่อง 1 หันก่อ ตรงนี้ the central bank นี่ก็คือจะเป็น subject นะครับ แล้วก็มี will แล้วก็ verb ช่อง 1 มันคือ Future Simple ตัวจริงเสียงจริงเลยครับ ถ้ายังบ่มีตาราง tense ก็หื้อโหลดฟรีได้เลยเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้า เราจะไปลุย Present Continuous Tense จากข่าวสดๆ ทันเหตุการณ์กันต่อครับ